บิ๊กโจ๊กยื่นสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติฟ้องนายกผิดมาตรา 157 ปมเสนอชื่อบิ๊กต่อเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันไม่ได้ท้ารบและไม่กลับลำถอนฟ้องแน่นอนลั่นไม่กลัวถูกยิงฟ้องมาหลายคนแล้วไม่ถูกยิงสักที
เพราะฉะนั้น ที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อไม่มี พยานผู้เสียหายนะครับมันก็ไม่มีใครมาติดตามคดีแบบนี้นะครับวันนี้ผมก็ได้รับทราบจากท่านผบ.เสรีนะฮะว่าท่านถอนนะครับเมื่อท่านถอนผมก็ถือโอกาสมายื่นในคราวเดียวกันเลยเพราะไม่มีอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องเดิมอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าผมปรับเปลี่ยนรายละเอียดนิดหน่อยนั่นเองนะฮะนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น2เรื่อง
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพร้อมหอบเอกสารแฟ้มใหญ่ยื่นสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติบิ๊กโจ๊กกล่าวว่าวันนี้ได้มายื่นกล่าวหานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกรณีแต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยมิชอบตามมาตรา 157 กรณีการแต่งตั้งผบ.ตำรวจตนมองว่าไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์เนื่องจากหลักเกณฑ์ต้องคำนึงถึง2ส่วนคือความอาวุโสและมีความรู้ความสามารถในการป้องกันและปราบปรามแต่ขณะนั้นนายกรัฐมนตรีให้เหตุผลการแต่งตั้งว่าเพื่อสามารถตอบสนองนโยบายรัฐบาลของรัฐบาลได้และเป็นที่ไว้วางใจดังนั้นหากแต่งตั้งแบบนี้ก็ไม่เป็นไปตามกฎหมายขัดกับพระราชบัญญัติตำรวจ
ต่อวันนี้มายื่นกล่าวหานายกรัฐมนตรีนะครับนะวันนี้มายื่นกล่าวหาท่านนายกรัฐมนตรีนะ คืออย่างนี้ถ้าสื่อเห็นได้ว่าผมได้เคยมายื่นกล่าวหาไปครั้งแล้วนะครับ เมื่อ วันที่22นะครับนะ22นะฮะแล้วผมก็ได้ถอนในวันที่23นะฮะทีนี้ วันนี้ผมก็มายื่นกล่าวหา แล้วก็ ยื่นตัวเองเนี่ยเป็นผู้เสียหายนะครับนะเพราะอะไรครับเพราะว่าที่ผมต้องมายื่นใหม่เนี่ยเพราะว่าวันนี้ผมมายื่นแล้วผมถอนเนี่ยผมทราบว่าท่านผบ.เสรีท่านมายื่นแล้วนะครับเพื่อไม่ให้ซ้ำซ้อนนะครับแต่ตอนหลังต่อมาผมทราบว่าท่านผบ.ตร.เสรีเนี่ยท่านถอนนะเมื่อท่านถอนเนี่ยมันก็ไม่มีผู้เสียหายมันก็ไม่มีใครติดตามคดีนะครับวันนี้ผมก็มายื่นกล่าวหานายกรัฐมนตรีนะกรณีปฏิบัติหน้าที่มิชอบนะแต่งตั้งผบ.ตร.ที่ผ่านมาโดยมิชอบนะครับเพราะว่าการแต่งตั้งผบ.ตร.เนี่ยตามหลักเกณฑ์นะครับนะจะต้องหลักเกณฑ์มีอยู่2ข้อเองนะครับ1อาวุโสนะ2ประสบการณ์ความรู้ความสามารถนะในงานสืบสวนสอบสวนในงานป้องกันปราบปรามนะครับแต่ถ้าไปฟังในคลิปต่างๆเนี่ยนะที่มีการแถลงนะครับก็บอกว่าแต่งตั้งโดยอะไร สามารถ สามารถสนองนโยบายรัฐบาลได้นะครับเป็นที่ไว้วางใจซึ่งมันไม่ใช่หลักกฎหมายนะครับทีนี้ ผมก็ต้องกราบเรียนว่าถ้ายังขืนเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับ ต่อไปองค์กรนี้ก็ไม่ต้องใช้พรบตำรวจฉบับนี้นะครับนะถ้าไม่ใช้พรบตำรวจฉบับนี้ก็ควรต้องแก้ไปเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อยังมีพรบตำรวจฉบับนี้อยู่นะครับก็ต้องยึดตามหลักกฎหมายแล้วก็ต้องกราบเรียนว่า อย่าไปเข้าใจนะครับว่าการที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านไม่ยกมือนะครับ ไม่ได้หมายว่าความผิดนั้นไม่เกิดนะครับนะเพราะว่าท่านเป็นผู้เสนอชื่อ นะและอย่างการพิจารณาที่ผ่านมา รองรอยอาวุโส1นะครับนะวันนั้นผมอาวุโส2วันนี้ ถ้าว่าตามสิทธิ์อาวุโส รองรอยต้องเป็นผบ.ตร.แต่ว่าวันนี้ท่านโอนไปเป็นเลขาสมช.แล้วก็ว่างไปตามขั้นตอนนะครับนะเพราะนั้น วันนี้ก็ทำไปตามกระบวนการทีนี้ถามว่า วันนี้ผมยื่นตัวเองเป็นพยานผู้เสียหายนะเพื่อจะได้ติดตามคดีแล้วปปช.พิจารณาอย่างไรนะครับปปช.ก็จะแจ้งผลมาให้ผมทราบผมจะเอาผลนั้นเนี่ยนะมาแจ้งให้ประชาชนทราบนะครับนะประชาชนจะได้ทราบว่าการพิจารณาของปปช.นั้นเป็นอย่างไรนะครับวันนี้การดำเนินการต้องดำเนินการอย่างโปร่งใสเปิดเผยนะครับนะเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อไม่มี พยานผู้เสียหายนะครับมันก็ไม่มีใครมาติดตามคดีแบบนี้นะครับวันนี้ผมก็ได้รับทราบจากท่านผบ.เสรีนะฮะว่าท่านถอนนะครับเมื่อท่านถอนผมก็ถือโอกาสมายื่นในคราวเดียวกันเลยเพราะไม่มีอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องเดิมอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าผมปรับเปลี่ยนรายละเอียดนิดหน่อยนั่นเองนะฮะนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น2เรื่องนะที่ผมดำเนินการในวันนี้นะครับ
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่น ๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram